สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะมาเป็นคลิปสั้นๆกันนะครับวันนี้ก็เป็นรีวิวจัดส่งสินค้านะครับเป็นอะไหล่งานซ่อมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่งานซ่อมเกียร์ โตโยต้า JK นะครับเป็นพวกราวล่างนะฮะแล้วก็เป็นผ้าเบรกท้ายเกียร์นะครับกับซีลหน้าซีลหลังนะครับแล้วก็ชุดกดคลัตช์นะครับเป็นของเจียงกงแท้เลยนะฮะก็จัดสวยๆครบชุดไปให้นะครับสำหรับลูกค้าจากทางจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็จัดส่งกันไปให้เลยครับขอบคุณครับที่อุดหนุนกันนะครับก็หากท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ก็ 0817303512 นะฮะหรือว่าจะแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook ก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 0817303512 นะฮะหรือท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านหรือมาซื้อก็ได้ครับมาที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหากมาไม่ถูกก็เข้า Google Map นะครับแล้วพิมพ์ชินยนต์อะไหล่ลงไปนะฮะก็เดี๋ยวทาง Google Map จะขึ้นแผนที่นำทางมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ